ก็มาต่อกันที่ part ที่สองกับเกม Fimbul นะคะ ก็ไม่มีอะไรมากเหมือนเดิมค่ะ เป็นหนึ่งในสาม ศูนย์ จี จอมูแกส กล่าวว่าเขาได้เห็นสถานที่ทั้งหมดหรือบางแห่งรอบๆ ต่อกันค่ะ ใครส่องไฟมาแยงตาเนี่ย อืม หน้ากากมีข้อมูลสำคัญที่นี่อาจเป็นข้อดีในการรวบรวมบางสิ่งที่สกปรกและความจริงเกี่ยวกับผู้คนที่อยู่รอบๆที่นี่ เดินไปไหน ดูข้อมูลอะไรอีกคะทีนี้ โอ้ เหมือนเปิดแต่หน้าเก่า อ๋อ ของเล่นเหรอ เฮ้ย เดินผ่านใครไม่ผ่าน มาผ่านดิฉันล่ะคะ <laughs> อยู่ ว่าไง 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 เถียงไม่ได้สักอึกเลยเหรอคะ คุณตา เออ ขำอีกแล้ว ตบมือไปด้วยเลยครั้งนี้ เฮ้ย ขึ้นมาแล้ว อย่าแซงนะ อย่าแซงฉันนะ ไม่ อย่าแซงนะ เฮ้ย เฮ้ย อย่าแซง หรือว่าเขาจะเป็นฝ่ายชนะ โอ้ สงสัยเขาจะเป็นฝ่ายชนะ เราคงอวดดี อวดฉลาดเกินไปแล้วทุกคน โอเค ให้ผ่านก็ได้ เอ้า เฮ้ย เราแซงขึ้นมา วู้วู้วู้ชนะ ใช่ไหมอ่ะ พูดเก่ง โอเค ไปต่อ เฮ้ย ใส่เสื้อเหมือนแบบสบายตัวมากอะ ทั้งทั้งหิมะก็ตกแรงสมควร ใครอะ โอ้โห คุณกำลังรอใครอยู่ เพราะคุณรู้หรือไม่ว่าหลักสูตรที่ฉันอยู่ ไม่มีใครอื่นนอกจากคุณที่สามารถยืนได้ทุกสิ่งที่เกิดขึ้น คุณฉลาดเสมอในความหนาวเย็น นั่นคือเหตุผลที่คุณต้องการเรียกคืนฉันสำหรับการรับประกันของคุณหรือไม่ สงครามสมบัติของเราไม่ใช่แค่นาทีเดียว ฉันไม่ใช่ทหาร ศูนย์ จี ฉันเป็นคนฆ่าเท่านั้น เพราะฉันไม่มีทางเลือก ฉันปฏิเสธที่จะช่วยคุณ ฉันแค่อยากให้คุณอยู่ข้างๆฉันเมื่อตอนจบมาถึง ฉันไม่สนใจ ต้นไม้แห่งชีวิตยังคงยืนอยู่และฉันไม่ต้องการช่วยให้คุณล้มเหลว ฉันได้เห็นเหนือความตาย นี่เป็นโอกาสทางตันของเราเท่านั้น อย่างไร โอ้แข่งกันพูดอีกแล้วนะครับ เออฉันเริ่มก่อน ฮ่า พูดมาหน่อยสิ นายอ่ะ อืม น่าเบื่อชิบหายเลย โอเค ฉันน่ะพูดเก่งกว่าหลายคนมานะ รู้ไหม ชนะเกือบทุกคนละ มีแพ้อยู่คนเดียวมั้ง <laughs> เออ no เออเออ ปวดหัวเหรอ ฉันพูดไม่น่าปวดหัวนะ อืม <laughs> เฮ้ย คิดจะแซงฉันเหรอ อืม น้อย อย่านะชนะเขาสินะ ชนะเขา แพ้เลย เอาใหม่ เย็ดมันแย่กว่าที่ฉันคาดหวัง ฉันต้องกู้คืนพลังของฉันให้มากขึ้นก่อนที่จะลองอีกครั้ง เย็ดเหรอ อ๋อย มันเป็นคำที่ไม่เรียบร้อยไม่สุภาพต้องขอโทษด้วยนะคะทุกคน อ้าว อีกแล้ว คนเดิมใช่ไหมเนี่ย หืม สงสัยจะไม่ยอมแพ้เขานะเราอะ <laughs> ต้องเอาชนะคนให้ได้เลยเหรอ ฮะ ให้เขาไปเถอะ เออ เถียงกันอยู่นั่น พูดเก่งขนาดนี้ไปโต้วาทีได้เลยเนี่ย <coughs> อ๋อ มันก็ใช้แต่ท่าทางเดิมนะคะทุกคน No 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 ไม่ไม่ไม่ ฉันไม่ยอมเด็ดขาด ฉันต้องชนะเธอ อีกนิดเดียวนะ โอเค อีกนิดเดียวแล้ว โอเค ชนะยัง เฮ้ย เขาขึ้นมาแล้ว เขาขึ้นมาแล้ว มันเป็นการพูดแบบไหนอะ ทำไมต้องแบบมาพูดกัน ว่าใครชนะหรือแพ้หรอ ใช่ไหมคะ เอ่อ รอบนี้เราต้องชนะ มา หืม ไม่ยอมให้ใครชนะจริงๆนะเราอะ เฮ้ยเขาพูดขึ้นอีกแล้ว เร็ว เร็วขึ้น เอา เขาแซงอีกแล้ว โอ้ยคอยดู ฉันจะแซงเธอให้ได้แน่ หืม ฉันไม่ยอมแพ้หรอกนะ อ้าว ทำไมเขาขึ้นไปเยอะจังเลยอ่ะ ไม่ ของเรายังไม่ขึ้นเลยทุกคน อ้าย แพ้อีกแล้วเหรอเนี่ย เอาใหม่อีกรอบค่ะทุกคน เธอจะเก่งกว่าฉันไปแล้วนะ ขึ้นมาแล้วนิดนึง ไม่อยากจะพูด เฮ้ย จะแซงแล้วเร็ว ไปให้มันถึงที่ตรงนั้นเลยนะ โอเค ได้ตามคาดหวัง จริงๆด้วย สงสัยจะชนะจริงนะจ๊ะเนี่ย เย้ ชนะ แต่ฉันได้เห็นความตายมากมาย ฉันไม่สามารถได้รับความสงบสุข ฉันไม่ต้องการที่จะลงโทษผู้คนอีกต่อไป ฉันรู้สึกเบื่อหน่ายกับการรับใช้ความหิวโหยและการล้างความเจ็บป่วย คุณต้องการอะไร ความรักของมนุษย์ ฉันคิดว่าฉันควรทำให้มันถูกกำหนด แต่สิ่งเดียวที่พวกเขาสามารถเห็นได้ในใบหน้าของฉันเศร้าโศก และความตายในความสัมพันธ์กับมัน ความรักของฉันไม่คุ้มค่า ผู้คนไม่สามารถรักเราได้ ไม่ใช่คุณอย่างนั้น สิ่งที่ผิดกับมันคือพวกเขา แต่ถ้าเราฆ่าต้นไม้ จุดจบของทุกสิ่ง จากนั้นก็ไม่มีใครการออมสำหรับบางส่วนของเรา ความเป็นมนุษย์ไม่สมควรได้รับความรอด คุณถูก ฉันเห็นมันชัดเจนตอนนี้ ฉันรู้ว่าคุณกำลังทำมันเพื่อแก้แค้น แต่ฉันมี ตัวใหญ่กว่านี้มุมมองฉัน ต้องการช่วยคุณหนึ่งครั้งสุดท้าย เสียสละตัวเองเป็นที่น่าพอใจ ก็ผ่านกับคนนี้แล้วนะคะ กับการสนทนา ผู้หญิงสงสัยเขาจะหน้าบาดข้างหนึ่ง ขี่รถบุนๆไปต่อค่ะทุกคน โอ้เมื่อกี้ พูดเอาซะลิ้นจะพันกันเลย แพรบ ดังนั้นจึงมีเพียงครั้งเดียวก่อนที่ฉันจะสามารถจบสิ่งที่ฉันได้เริ่มต้นขึ้น ตักตักตักอ่ะ ใช่ กลิ่นนี้ห่างไกลจากเฟลิน เขาต้องถูกต้องใกล้ เดินไป เดินไป โดดเดี่ยวก็อย่างนี้แหละนะ เฮ้ย ใครอะ หาคนคุยดีกว่าไหม เฮ้ย ไม่มีคนไหนคุย ดูอะไรอีกอะ หึ สงสัยจะดูว่าต้องไปคุยกับใครหรือยังไง อ้าว อ้าว ไม่คุยกันก่อนเหรอเนี่ย ใช่ไหมวะ ใช่แน่ๆเนาะ คนเมื่อกี้เสื้อสีเขียว ในภาพก็เป็นเสื้อสีเขียวเนี่ย ใช่ไหมอ่ะ อ๋อ สงสัยจะใช่ ใช่หรือเปล่า ใช่หรือเปล่า ใช่ไหม อ้าว เย่ อ้าว เขาไหว้เหรอ หรือทำอะไรเนี่ย กลัวเหรอ เออ ไม่ต้องกลัว เราคนดี <laughs> อ้าว หรือว่ามันเป็นท่าประจำเขา เฮ้ย เขาพูด พูดเก่งกว่าเราขึ้นมาแล้วอะ เขากลัวเหรอ ก็เลยไม่เชื่อ อ๋อ นึกว่าพูดเก่ง <laughs> เอาเอา จะแซงไปหมดละ อ๋อ กลัวเหรอ เฮ้ย กลัวก็ยิ่งจะแบบตะโกนใส่เขาเหรอเนี่ยเราเนี่ย เฮ้ย ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัว เออ ขนาดกลัวยังจะเต็มก่อนฉันเนี่ย เฮ้ย ฉันต้องแพ้คุณ หรือเปล่า จริงด้วย ฉันแพ้คุณ หรือว่าจะเริ่มใหม่ คุยกันใหม่อีกไหมเนี่ย หรือไม่คุย อ๋อ สงสัยจะไม่คุย ตำรวจ ตำรวจ ตำรวจมีอะไรเปล่าคะเนี่ย อ๋อ จะมาเถียงกันพูดกันกับฉันอีก <laughs> ต่อคนนี้ เอาคนนั้นหายกลัวได้แล้วนะคะ หายกลัวได้แล้วค่ะ โอ้ คุณตำรวจ ฉันแซงคุณขึ้นมาแล้วนะคะ วู้ ฉันต้องชนะคุณ คุณตำรวจ ตำรวจ ฉันต้องชนะคุณ ชนะขาดลอย คุณอยู่แค่นั้นไม่สามารถพุ่งมาสุดได้แน่ เห็นไหม อืม ไปแล้ว เฮ้ย เดินต่อ อะไรนี่ หึ อะไรวะ หึ มันคืออะไร อืม เออ อะไร รถใครส่องแสง อ้าว ใครอีกเนี่ย ไม่รู้จัก รถทำไมพลิกคว่ำแบบนี้ ฮะ อ้าว เดินไปไหนมาไหนกันแน่เนี่ย อ้าว อ้าว จะเดินตามกันทำไมล่ะ ไป จะไปไหนก็ไป โอ้ ใครแชทมา <laughs> เด้งติงต่องขอโทษด้วยนะคะ ทักมาอะไรตอนนี้เนาะ อ้าว แล้วเราจะเดินไปไหนเนี่ย เอ้า คนทำไมเดินผ่านตัวนี้เยอะจัง โอ้ มาอีกแล้ว ทำไมคุณหน้าตาน่ากลัวขนาดนี้ หน้าเหมือนออกแดงๆอะเนาะ แบบเหมือนพวกที่แบบบึ้มๆตัวใหญ่ๆ น่ากลัวน่ากลัว นี่เรายังมากล้าจะพูดกับเขาอีกแล้วเนี่ย คนดีๆเมื่อกี้เดินผ่านไปก็ไม่พูดมาพูดกับคนน่ากลัวจังเลย <laughs> ฉันต้องชนะค่อยๆพูดจากับเขานะ อืม เอา เขาเกิดอาการอะไรทุกคน โอ้ เหมือนแบบ วิตกกังวลอะไรหรือเปล่าอ่ะ เออ เฮ้ย แซงเราแล้ว นิดเดียวเอง เอาไป เฮ้ย อย่านะ อย่านะ เธออย่าแซงเราหมด อย่า อย่า เราทำไมยังไม่ เอ้ย ขึ้นแล้วแซงแซงนิดนึง ไปอีกให้สุดนะ เฮ้ย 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 ได้แล้ว ต้องชนะ ต้องชนะอีกนิดเดียว นิดเดียวทุกคน เย้ ไปเลย เอ้า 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 เดินตามเขาทำไมเนี่ยน้ำ ไป เอ้า กลับมาอีก น้ำจะไปไหนของมึงเนี่ย อ๋อ น้ำ โอเค ยืนอะไรอีก เอ้า ขี้สงสัยจริงๆเลยเนี่ย จะเดินตามเขามาอีก อ่า กดอะไร อ้าว กดแล้วก็เป็นแบบนี้ อืม เดินกลับไปกลับมาอยู่นี่แหละ ไม่ต้องไปไหนเป็นละ ไม่รู้จะไปไหน ไม่มีหนทางไป ชีวิตเลย โอ้ คุณกล้าที่จะแสดงใบหน้าของคุณที่นี่ได้อย่างไร ไม่มีอีกครั้ง สิ่งเดียวที่หยุดฉันจากการอธิษฐานใบหน้าของคุณคือแม่กอดมือคุณไว้เหนือคุณ คุณจะดีจริงๆที่จะพูดคุยกับใครบางคนเกี่ยวกับปัญหาของคุณ เพียงแค่คุณมอร์กสวินเพียงแค่ให้เหตุผลที่ดีกับฉัน ฉันไม่ได้มาที่นี่เพื่อต่อสู้ ฉันไม่ได้ตั้งใจที่จะฟังสิ่งที่คุณพูด มันมักจะกระตุ้นให้พูดคุยกับคุณเฟนริสจะช่วยคุณไว้นานแล้ว ฉันเชื่อใจคุณ ฉันเชื่อใจคุณ ฉันคิดว่าเราอยู่เพื่อน มันไม่สำคัญในสิ่งที่คุณพูด มันจะไม่เปลี่ยนแปลงที่คุณปฏิบัติกับฉัน ฉันทำทุกอย่างที่ทำได้ อ้าว เริ่มสนทนากันแล้วนะคะ หนึ่ง สอง เริ่ม อ้าว เริ่มแล้วนะ อ้าว เป็นเพื่อนกันเหรอ จะเป็นอะไรกัน เป็นคนรู้จัก อ้าว หน้าทำไมก้มตุสุแบบนี้ อ้าว ตุสุคืออะไร น้ำก็ไม่รู้ทุกคน อย่าเบื่ออย่ารำคาญกันนะทุกคน ฟังให้น้ำหน่อย เฮ้ย เราจะชนะเธอแล้ว เฮ้ย เราจะชนะเธอแล้ว เฮ้ย เฮ้ย ชนะเลย เร็วเร็วเร็วหน่อยนิดเดียว นี่เราต้องแบบมาลุ้นอะไรแบบกับบทสนทนาที่เขาคุยกันแต่ละคน ที่ตัวที่น้ำเล่นแบบคุยกับคนอื่นแต่ละคนแต่ละคนเนี่ย ต้องมาลุ้นว่าจะชนะไม่ชนะหรือเปล่าทุกคนอย่ารำคาญนะ ฉันมีคุณมานานแล้ว ฉันไม่รู้ ฉันควรจะไว้วางใจคุณอย่างไร เมื่อคุณจากฉันไป ผู้จับของพวกเขา คุยกับฉัน เอามันออกจากระบบของคุณเพื่อให้เราก้าวหน้าได้ ฉันคิดว่าพวกเขาเป็นเพื่อนของฉัน แต่เป็นความผิดพลาดและจากนั้นพวกเขาจะเห็นว่าคุณมีแต่ฟันและความโกรธ มิตรภาพ กลายเป็นความกลัวและเกลียดชังอย่างรวดเร็ว เมื่อพวกเขาตระหนักว่าฉันเป็นแข็งแกร่งกว่าพวกเขา พระเจ้าอยู่ที่เคาน์เตอร์เสมอ ยกเว้นบรูซ ทั้งหมด แต่เขาหายไปนานและพวกเดียวกันคือโอดินหรืออะไรกลับมาจากเขา ฉันขอขอบคุณที่ได้พบเขา การจ่ายเงินครั้งแรกของฉันในการแก้แค้น ฉันเป็นหนี้คุณ ไม่ว่าจะได้รับสิ่งที่ดีจากมัน มันเป็นความพึงพอใจที่จะทำลายคอของเขาบนตัวเขา แต่ฉันก็ยังฉ้อโกงเหมือนเดิม แร็กนาร็อกจะใส่สต็อปเปอร์กับความโกรธของคุณไม่ว่าจะด้วยวิธีใดวิธีหนึ่ง ให้ใช่ โอเค เมื่อฉันต้องสูญเสียผู้คนและคริสตจักรที่ถูกทิ้งร้างเพื่อเพื่อนของฉันมันก็ยังหมายถึงการทำลายโลกสำหรับครอบครัวของฉัน อ่า ก็น่าจะใกล้จบแล้วนะคะทุกคน เพราะว่ามันเป็นเกมสั้นๆนะคะ น่าจะได้ part ที่สองนี่คือ น่าจะจบเกมนี้ เบื่อกันไหมคะทุกคน เฮ้ยนี่เรามาดินแดนอะไรทำไมเป็นสีส้มๆไปหมดอะ หรือว่าไฟไหม้ป่า เออ น่าจะใช่อะ มีหิมะขนาดนี้ไฟก็ไหม้ โอ้ ใครมาทำลายต้นไม้ที่ปลูกกันไว้เนี่ย ใจร้ายจังเลย โอ้ ต้นไม้ที่ใหญ่ที่สุดในนี้ใช่ไหมอ่ะ ขอแสดงความยินดี คุณได้กลับมารวมตัวกันอีกครั้งในครอบครัวของคุณ แต่เป็นเพียงขั้นตอนแรกเท่านั้น พักแฮงเอาท์สำหรับ Fimbul เก้าหนึ่ง ตอนที่สอง คลาส จบกันแล้วค่ะกับเกม Fimbul นะคะ Fimbul เก้าหนึ่ง ใช่ค่ะ ก็ไม่รู้แปลว่าอะไร ก็มีสอง part นะคะ part ที่หนึ่งก็ลงไปแล้ว ส่วน part นี้ก็จบแค่นี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้ช่องน้ำด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะคะ รักทุกคนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย